นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ชูชะโกปิอจุตาปเสนะ กติตัมมะเคนะยาวะจตุลันสโบกนนีติรังปัตตวา จินเตสิอชติสายันเห อิธานิมัทรีอรัญญคโต อาคามิสติติณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้รับประทานวิสัชนา พระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกกุมารกัณฑ์ที่แปดสืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินความตามกระแสบาระวาระพระบาลีดังต่อไปนี้ ชูชาโกปิฝ่ายชูชกพราหมณ์ เดินไปตามมันคาที่พระอจุตฤษีเล่าให้ฟัง จตุลาสโบคลณีติลังปัตตวา จนกระทั่งมาถึงฝั่งสะอันมีนามว่า จตุรัสโบกขรณี ชูชกพราหมณ์จึงหยุดยืนลำพึงว่า อชติสายันเห วันนี้จะพบค่ำแล้ว พระนางมัทรีคงกลับมาแล้วจากป่า มาตุคาโมหินามะเสวะวันพรุ่งนี้เถิดจึงจะได้การ เมื่อพระนางเธอเข้าไปสู่ป่า เราจะรีบเข้าไปหาพระเวสสันดร ทูลขอสองสองมันอ่อนคือชลีกันหา แล้วเราจะรีบพาหนีไป มิยังทันให้พระนางเธอกลับมาจากป่า ครั้งพราหมณ์ชราคิดอย่างนี้แล้ว ก็ปีนป่ายขึ้นสู่สานุบัมพต อาศัยหลับนอนเป็นผาสุกอยู่ในสถานที่นั้น ตังปณรติงในเวลาประจุสมัยคืนวันนั้น พระนางเจ้ามัทรีก็ทรงบังเอิญได้ทรงประสบพระสุบินนิมิตผิดประหลาดว่า เอโกปุริโส ยังมีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โตดำทมิฬ นุ่งและห่มผ้ามีสีแดง หูทั้งสองก็ทันดอกไม้มีสีแดง มีมือถืออาวุธกวักแกว่งวิ่งเข้ามาสู่ในบรรศาลา เอามือซ้ายจับมวยพระเกศาของพระนางกระชากลากมา ยังนางพญาให้ล้มลงเหนือพื้นปฐพี แม้พระนางจะวินวอนขอพระชนชีพจากสักเท่าไหร่เท่าไหร่ ชายนั้นก็มิได้ฟัง อุปาเชตวา ได้ควักพระเนตรทั้งสองให้ออกเสีย แล้วยังตัดพระกรทั้งสองให้ขาดอีก อุรังพิทัตวา ยังเอาดาบพระผ่าพระอุระ แหวกเอาดวงหทัยของพระนางไปโดยไม่ได้ปาณี ปพุชิตวาครั้งทรงพระสุบินนิมิตได้เพียงเท่านี้ พระนางก็สะดุ้งสะดุ้งตกพระทัยตื่น ทรงสะดุ้งหวัดหวั่นยิ่งหนักหนา จึงรีบจึงรีบเสด็จไปสู่บรรศาลาของพระราชสามี แล้วก็กราบทูลเล่าความฝันตั้งแต่ต้นจนอวสาน เมื่อพระเวสสันดรได้ทรงสดับ ก็ทรงทราบชัดด้วยพระปรีชาญาณว่า วันพรุ่งนี้จะมียาจก เข้ามาขอสองกุมารลูกรักของเรา แต่ว่า ครั้งเราจะพูดความจริงแล้ว ที่ไหนนางจะยอมจากลูกไปสู่ป่า เพื่อจะให้นางพญาคายพระทัย จึงตรัสตอบว่า อย่าวิตกเลยเจ้ามัทรี ความฝันทั้งนี้เป็นไปด้วยอำนาจจิตขุ่นเคือง ไม่มีเหตุร้ายอะไร ขอเจ้าจงกลับไปยังบรรศาลาของเจ้าเถิด ฝ่ายสมเด็จพระนางมัทรี ทรงได้สดับคำพระสมสวามีอย่างนั้น ก็เสด็จกลับมายังบรรศาลา ครั้งเวลารุ่งเช้า พระนางเจ้าทำกิจวัตรปฏิบัติพระราชสามีสำเร็จแล้ว ก็ทรงสั่งสอนพระลูกรักทั้งสองสีมิให้ประมาท แล้วก็ทรงมาพามาฝากไว้กับพระภัทดา ส่วนนางพญาก็เสด็จเข้าสู่ป่า เพื่อทรงแสวงหาผลไม้ แต่พระหฤทัยมิได้พะวงถึงลูกยา ชูชะโกปิฝ่ายชูชกพราหมณ์ พอรุ่งเช้ากำหนดรู้ว่า เป็นเวลาที่พระนางมัทรีเสด็จเข้าสู่ป่า ก็รีบลงจากชะง่อนผาตรงมายังอาสมสถานของพระเวสสันดรราชฤาษี โสมานัสสัมปโต ฝ่ายองค์สมเด็จพระเวสสันดร ครั้งได้ทอดพระเนตรเห็นชูชกพราหมณ์เข้ามาสู่ที่ใกล้ ก็ทรงโสมนัสด้วยจะได้บริจาคทาน จึงตรัสใช้ให้พระชลีราชโอรสลุกไปรับ ฝ่ายพระชลีราชกุมาร ก็รีบคมนาการไปรับพราหมณ์ตามพระบัญชา ชูชกพราหมณ์เมื่อครั้งเห็นพระชลี จึงขู่สำทับว่าอเปหิอเปหิเฮ้ยเจ้าเด็กน้อยถอยออกไป ผู้ใหญ่จะเดินทางอย่าเข้ามาขวางหน้า แล้วพราหมณ์ชราก็ตรงเข้าไปหาพระบรมพระโพธิสัตว์เจ้า พร้อมกับกล่าวปฏิสันถานไต่ถามว่า กินจินุโพโตข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ตั้งแต่พระองค์เสด็จมาทรงผนวดอยู่ป่า พระกายายังเป็นสุขสบายดีอยู่หรือ ผลไม้ทั้งหลายมีอยู่ชุกชุมพอเลี้ยงกันอยู่หรือ สัตว์ร้ายทั้งหลายไม่เบียดเบียนพระองค์บ้างหรือพระพุทธเจ้าค่ะ ตังสุตวาโพธิสัตโต ฝ่ายพระเวสสันดรบรมพระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อได้ทรงสดับคำชูชกพราหมณ์มาไต่ถามดังนี้ จึงตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์บรรดาพยาธิสิ่งใดมิได้เบียดเบียนเรา มูลพลาหารก็ยังพอแสวงหามาเลี้ยงอาตมา และพามลึทั้งหลายก็มิได้เบียดเบียนเรา และเมื่อพระองค์จะตรัสถามถึงกิจธุระที่พราหมณ์มา จึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า อะถะตะวางเกนะวันเนนะเกนะวาปนะเหตุนา อนัปปโตสิพัมลัญญัง ตังเมอัคขาหิปุชิโต ดังนี้แปลความว่า ดูก่อนพราหมณ์ท่านพยายามมาจนถึงป่าใหญ่นี้ ด้วยความประสงค์อะไร ขอท่านจงบอกแก่เราอย่าได้เกรงใจณการบัดนี้ ชูชะโกลำดับนั้น ชูชกพราหมณ์เมื่อจะทูลขอสองกุมาร ด้วยความชาญฉลาด จึงทูลอุปมาเป็นบาทพระคาถาว่า ยะถาวาริวโหปุโร สัพพกาลังนาขียติ เอวันตังยาจิตาคันชิงปุเตเมเทหิยาจิโต ดังนี้แปลความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ วาริวโหปนะอันธรรมดาว่า ห้วงแห่งแม่น้ำใหญ่ทั้งห้า ย่อมเต็มเป็นย่อมเต็มอยู่เสมอไม่มีเวลาพร่องฉันใด น้ำพระทัยของพระองค์ก็เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในการบริจาคทานไม่มีเวลาเหือดหายฉะนั้น ข้าพระพุทธเจ้าอุตส่าห์มาถึงสำนักของพระองค์ ก็ด้วยความประสงค์จะทูลขอพระชาลีกัณหา ขอพระองค์ได้ทรงพระเมตตาพระราชทานให้แก่ข้าพระองค์ณการบัดนี้ ตังสุตวามหาสโต เมื่อพระเวสสันดรผู้มหาสัตว์เจ้า ได้ทรงสดับคำชูชกพราหมณ์ ทูลขอพระราชบุตรทั้งสองของพระองค์ดังนั้น พระองค์ก็ทรงโสมนัสชื่นชมยินดี จึงตรัสตอบว่าทัทามินะวิกัปปามิดูก่อนพราหมณ์เรายินดีจะให้ เรามิได้หวั่นไหวในการบำเพ็ญทานเลย ก็แต่ว่าบัดนี้ มัทสีมารดาของสองกุมารยังไปสู่ป่า ขอพราหมณ์จงพักกายอยู่สักหนึ่งราตรี พอให้นางมัทสีเธอกลับมา จะได้ตกแต่งประดับประดาลูกให้สวยงาม แล้วท่านพราหมณ์จึงค่อยพาไป นวาสมพิโลจามิพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ามิพอใจในการที่จะยับยั้งพักอยู่ อติโยนามะถ้ารอไปนานก็จะเสีย ข้าพระพุทธเจ้าจะขอกราบถวายบังคมลาไปณการบัดนี้ ดูก่อนพราหมณ์ถ้าท่านไม่ปรารถนาที่จะรอท่าเจ้ามัทรีก็ตามใจ แต่ว่าขอท่านจงพาสองกุมารนี้ไปถวายพระเจ้ากรุงสนชัยพระอัยกาเถิด ท่านจะได้ลาภอันประเสริฐมากมายเป็นแม่นมั่นอเชธนสภายามิพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ามิบังอาจจะปฏิบัติตามได้ เพราะกลัวภัยจะถูกหาว่าขโมยสองกุมารมา จะถูกลงพระอาญาย่อยยับ และนางอมิตดาพามณีก็จะตีเตียนด่าว่า เมื่อพระองค์มีพระราชศรัทธา ลั่นวาจาบริจาคให้แล้ว ก็ขอส่งตัวมาอย่าช้าเลย ข้าพระพุทธเจ้าจะได้รีบไปในการบัดนี้ ตะโตกุมาลาฝ่ายสองกุมาร เมื่อได้ฟังพระบิดากับพราหมณ์สนทนากันดังนั้นก็ตกใจกลัว จึงพากันลุกแล่นหนีไปซ่อนอยู่ในสระจตุรัสโบกขรณี เอาใบบัวปกบังพระเศียรด้วยกลัวพราหมณ์จะตามเอาตัวไป ฝ่ายชูชกพราหมณ์เมื่อแลมิได้เห็นสองกุมาร ก็กล่าวคำบริพาทนาการว่าโพเวสสันตระข้าแต่พระเวสสันดรผู้เจริญ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าออกปากขอสองกุมาร ก็ทรงพระราชทานให้มิช้า แต่ว่าจะให้รออยู่ท่าพระนางมัทรี แล้วจะให้พาไปหาพระเจ้ากรุงสัญชัย ครั้งพระพุทธเจ้ามิได้ปฏิบัติตามก็ทำสัญญาณให้ลูกหนี ใครจะเป็นคนมุสาวาทีเช่นพระองค์ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ตังสุตวามหาสตโตปิกัมปิโต ฝ่ายพระมหาสัตว์เจ้า ครั้งได้ทรงสดับพราหมณ์ต่อว่า ก็มีความเล่าร้อนพระทัย ทรงดำริว่าสองกุมารกลัวภัยจึงได้หนี แล้วจึงตรัสกับชูชกพราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์เราไม่พูดเหลวไหลให้เสียการ แล้วก็เสด็จลุกจากบรรศาลา ตามรอยเท้าไปสู่สระจตุรัสโบกขรณี เมื่อทรงทราบว่าสองกุมารอยู่ในสระสีแน่แล้ว เมื่อจะตรัสเรียกให้ขึ้นมาจึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า เอหิตาตะปิยปุตตะ ปุเรถะมะมะปะระมิง หะทะยังมี เมภิสิเจทะกะโลทะวัจนังมะมะ ญาณนาวาวะเมโหทะ อจลาภวสาคลา ชาติปารังตริสามิสตาเรสังสเทวกังดังนี้แปลความว่า ดูก่อนพ่อชารีแม่กันหาลูกรักของบิดา ขอเจ้าจงรีบขึ้นมาเถิด จงมาช่วยบิดาบำเพ็ญทานบารมี จงมาช่วยระงับดับความร้อนใจของบิดาให้เย็นลง เจ้าทั้งสองจงรีบขึ้นจากน้ำตามคำของบิดาอย่ามัวช้าอยู่เลย ขอเจ้าทั้งสองจงมาเป็นสำเภาลำใหญ่อันไม่หวาดหวั่นไหว สามารถจะข้ามสามารถจะข้ามสาครคือวัฏสงสารนี้ได้ บิดานี้ต้องการจะข้ามโอฆะสงสาร ให้ถึงซึ่งนฤพานอันเป็นที่ไม่เกิดไม่ตาย แล้วต้องการจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในมนุษย์โลกและเทวโลกให้ข้ามด้วย ขอให้ลูกรักทั้งสอง ขึ้นมาช่วยบิดาบำเพ็ญทานบารมีหน้าการครั้งนี้ ปิตุกะถังสุตตวา ฝ่ายพระชาลีกันหาสองกุมาร เมื่อได้สดับสารของพระบิดาร้องเรียกจึงคิดกันว่า พราหมณ์พราหมณ์ชราจะทำอย่างไรกับเราก็ตามที เราจะปล่อยให้พระบิดาร้องเรียกอยู่ช้านานหาควรไม่ แล้วต่างองค์ต่างก็เปิดใบบัวออกจากพระเศียร เสด็จขึ้นมาทรงกอดพระบาทพระบิดาทรงกันแสน ให้ฝ่ายพระบิดาพระเวสสันดร ก็ทรงมีพระหฤทัยหวั่นไหว แต่ทรงรักการบำเพ็ญทานบารมี จึงถัดตีราคาสองกุมารว่า ปุชิสะดูก่อนพ่อชาลี ถ้าเจ้าปรารถนาจะเป็นไทย พึงหาทองมาไถ่ค่าตัวพันตำลึง จึงจะพ้นจากความเป็นทาสได้ พระคินีส่วนแม่กันหาน้องของเจ้านี้มีค่าตัวมากนัก ต้องไถ่ด้วยค่าหญิงค่าชายช้างม้าโคสิ่งละร้อยและทองอีกร้อยตำลึง จึงจะมีโอกาสกลับเป็นไทยได้ ทั้งตัดตีราคาพระลูกรักดังนี้แล้ว ก็ทรงพาไปหาชูชกพราหมณ์ หลั่งน้ำให้ตกเลือ ตกเหนือมือพราหมณ์แสดงอาการว่ายกให้เป็นสิทธิ์แล้ว พร้อมกับออกพระโอษฐ์ว่าดูก่อนพราหมณ์ ลูกรักทั้งสองนี้เป็นที่รักยิ่งของเรา แต่เรายังรับพระสัพพัญญุตญาณ ยิ่งกว่าได้ร้อยเท่าพันทวี เพราะฉะนั้นขอปิยปุตตทานนี้จงเป็นปัจจัยแก่พระโพธิญาณในอนาคตการเถิดครั้งนั้น ก็บังเกิดอัศจรรย์โกลาหล มหาตพีดลก็กัมปนาทหวาดหวั่นไหว ด้วยอำนาจแห่งทานบารมีด้วยประการฉนี้ ชูชะโกปิ ฝ่ายชูชกพราหมณ์ เมื่อได้รับพระราชทานสองกุมารสมดังใจหวัง ก็เหนี่ยวรั้งดึงเอาเถาวัลย์มาพันผูกพระกรทั้งสองของสองกุมารให้ติดกัน แล้วก็ไล่ต้อนไปเฉพาะพระพักตร์ พระเวสสันดรมิได้ยำเกรงพระทัย เมื่อไล่ต้อนสองกุมารเดินไปบังเอิญพราหมณ์พลาดล้มลง เถาวัลย์หลุดจากมือ สองกุมารก็พากันวิ่งมาหาพระบิดา กอดพระบาทแล้วก็ทรงโศกา อ้อนวอนพระราชบิดาด้วยประการต่างๆน่าเวทนา เอวังวุตเตปิมหาสตโต แม้พระชาลีกันหา จะโศกาภิไลวรสักเท่าไรเท่าใด พระมหาสัตว์เจ้าก็ทรงอดกั้นไว้มิได้ตรัสจำนันจา สองกุมารก็ยิ่งปริเวทนาการพิไลลำหนักขึ้นมิหยุดหย่อน พอดีชูชกพราหมณ์ตามมาทัน ก็เอาเถาวัลย์ผูกกวัดลัดเข้าดังเก่า แล้วก็โบยตีจะให้ไปโดยมิได้เกรงใจพระบิดา สองกุมารก็จำใจถวายบังคมลาไปด้วยความกลัวพราหมณ์ เดินปริเวทนาการตามกันไปจนลับตา ตโตเวสสันตโรราชาลำดับนั้น พระเวสสันดรราชฤาษี เมื่อได้ทอดไปทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์ มาตีพระลูกรักทั้งสองต่อหน้า พระองค์ก็ทรงโศกา ด้วยอำนาจแห่งความสงสารพระโอรสเป็นกำลัง ขณะนั้น พระองค์ก็ทรงเผลอ พลันปล่อยให้ความโกรธเข้าครอบงำพระหฤทัย ทรงพระพิโรธถามว่า มาตีดาพระลูกยาไปต่อพระพักตร์ไม่เกรงพระทัย ดุจบุคคลตีปาหน้าใส จะทำให้เสียพิธีพระโพธิญาณ พระองค์ทรงหยิบพระขรรค์คิดจะตัดศีรษะพราหมณ์ เสียแล้วพาลูกกลับคืนมา แต่มิช้าพระองค์ก็ กลับมีสติระลึกได้ จึงตั้งพระหทัยมั่นคงเจาะจงต่อพระสัมมาสัมโพธิญาณ มีดวงพระพักตร์เบิกบานด้วยพระรัศมี มิได้ทรงมีความเสียดาย พระองค์จึงเสด็จมาประทับนั่งหน้าที่อาสม ทรงชมเชยปิยปุตตทานบารมี ด้วยพระทัยโสมนัสยินดียิ่งนัก ชูชโกฝ่ายชูชกพราหมณ์ใจฉกาจ ก็ตีต้อนสองนรุณราชกุมารไปมิได้หยุดมิได้ปราณี ควรที่จะสงสารสังเวชพระชาลีและแก้วกันหา ด้วยความอะไรพระบิดามารดาก็มากมาย ด้วยมิเคยจะพลัดพรากจากกัน ยิ่งกว่านั้น ยังถูกชูชกพราหมณ์ฉุดกระชากรากตีไม่ปาณี ได้ทรงเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส ด้วยสองกุมารมิเคยเดินป่าในหนทางทุรกันดาร ฝ่าพระบาททั้งสองนั้นบาง ได้รับความชอกช้ำเสวยทุกขเวทนาน่าอนาถ ฝ่ายพระเวสสันดรราชฤาษีผู้เป็นพระบิดา ก็ได้ทรงเสวยทุกขเวทนาเพราะความเศร้าโศกเป็นกำลังดุจเดียวกัน แต่ว่าพระองค์ทรงอดกลั้นเสียได้ ด้วยพระอธิวาสนาขันติ ตั้งพระสติอดกลั้นมิได้หวั่นไหว ด้วยเหตุด้วยเหตุมีพระหฤทัยมุ่งประสงค์ เจาะจงต่อพระสัมมาสัมโพธิญาณ คิริทวาเลสัมปตา ปางเมื่อชูชกพราหมณ์ได้ตีต้อนสองกุมาร เดินรีบลุกมาตามแนวพรมไพร คิริทวารังจนใกล้ๆจะออกจากประตูป่าขณะนั้น พอดีพระสุริสุริยาก็ย่อแสงเย็นลงจนลับเหลี่ยมสิริ สองกุมารกุมารีทั้งสอง ก็เดินตามพราหมณ์ไปด้วยความจำใจ น้ำพระเนตรก็หลั่งไหลลงอาบพระพักตร์มิขาดสาย เมื่อไม่มีใครช่วยเหลือได้แล้ว สองกุมารก็ก้มเกล้ากราบการเทพยาเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ร้องสั่งความว่าโพโตเทวสังคาโย ข้าแต่ฝูงเทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งสถิตอยู่ในห้วยเขาลำเนาเนินในแนวนาเวศ ได้กรุณาด้วยช่วยส่งข่าวถึงพระมารดาว่า ลูกรักทั้งสองนี้มีความสุขสบายดี ถ้าพระแม่มัทรีอยากจะเห็นลูกก็ขอให้เร่งรีบติดตามมา พราหมณ์ชรากำลังพาลูกไปไกลทุกทีทุกทีแล้ว ขอเทพยาเจ้าจงช่วยกรุณาบอกแก่พระมารดาดังนี้ด้วยเถิด ควรที่จะสงสารสองกุมารกุมารี ที่พากันกันแสงให้ถึงพระมารดา เดินติดตามชูชกพามาด้วยความลำบากยากเข็ญ เกือบจะถึงประตูป่าณประการด้วยประการละชนี้ อาตมาภาพรับประทานวิสัชนา พระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกกุมาร กัณฑ์ที่แปด ก็สมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ของเรามีพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญเป็นต้น บารมีธรรมของ เจ้าวาดผู้เป็นอธิบดีสงฆ์แห่งนี้ และบุญบารมีของญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้สะสมอบรมมาดีแล้ว ทุกภพทุกชาติ ปัจจุบันชาตินี้เราก็สะสมทับทวีบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น ของอนุภาพของบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ประพฤติกันมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี้ จงเป็นภาวะปัจจัยจงหนุนนำจงค้ำจุนจงนำพาความสุข ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดมีกับทุกคนทุกท่าน ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกโศกโรคภัยใดๆก็มาลายหายสูญไป ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีสร้างความดีกันไปอีกนานแสนนาน ให้มีมาสมบัติจักรพรรดิเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพ่องไหลมาเทมา เอาไว้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือ เมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งเจริญภาวนาคราวใดก็มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมที่พระพุทธองค์ประกาศไว้ดีแล้วอย่างแจ่มแจ้ง จงบังเกิดมีกับทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ